สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ ดี อี สี่สิบ นะคะ เดี๋ยวจะตีแนวไว้ให้เผื่อช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็ช่วงตลาดอเมริกานะคะ เริ่มกันที่ ดี อี สี่สิบ ตัวแรกใน Time Frame Week นะคะ Week ที่แล้วเนี่ยปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะ โครงสร้าง Week ก็ยังเป็นขาขึ้น และ Time Frame Day ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียว โครงสร้างภาพรวมของ Time Frame Day ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แนวรับที่ราคาจะลงมาเล่นในวันนี้นะคะ ในช่วงตลาดลอนดอน แนวรับนี้ราคาเนี่ยในอดีตเกิดพฤติกรรมการ reject แล้วก็ false break เนาะ แล้วเขาก็มีการปิดเขียวยืนเมื่อวันศุกร์ก็แสดงว่ามีแรงซื้อแอบซ่อนอยู่นะคะ ถ้าตีเป็นแนวรับสำคัญนะคะ ก็ชุดนี้เลยเดี๋ยวเราหาจังหวะเข้า buy นะคะ ที่ราคา สองสามศูนย์สี่หกจุดหก นะคะ ถึง สองสองแปดห้าสองจุดหก ชุดนี้ราคาในอดีตเนี่ย เกิดพฤติกรรมการ break out and retest แล้วก็ทำราคาขึ้นไปย่อกลับลงมา เขายังไม่หลุดนะคะ เขาจะหลุดแล้วเราจะไม่ buy ก็ต่อเมื่อ time frame เอช หนึ่ง เนี่ยเฉลยเลยว่าลูกพี่กลายเป็น pullback ไปแล้วนะ ลูกพี่ไม่ต้อง buy แล้วก็คือเดี๋ยวเรารอหาจังหวะเปลี่ยนหน้าเทรดนะคะนะตอนนี้ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีแอดวิเคราะห์กราฟไปช่วงกราฟที่วิ่งราคาปัจจุบันอยู่ประมาณตรงนี้เนาะแอดก็ยังมองหน้าเทรด buy จากภาพใหญ่อยู่นะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าราคาตรงนี้ไม่หลุดนะคะ ตอนนี้มันเป็นเวลา สิบเอ็ด เนาะกราฟวิ่งอีกทีก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ กรณีที่แอดตีแนวรับตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะ calibrate แนวขึ้นมาให้เนาะ แนวรับสำคัญตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดแนวนะคะ เราสามารถพิจารณาหาจุดเข้า buy ได้ถ้าดูโครงสร้างใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นขาลงแต่ว่าราคาที่วิ่งขึ้นไปเนาะตรงนี้เนาะชุดนี้เมื่อวันศุกร์แล้วเขาลงมาตอนนี้ยังไม่ทำ low ที่ต่ำแล้วถ้ามีแรงซื้อกลับชุดนี้จะเป็นชุด buy ส่วนแผน sell นะคะ ถ้าเกิดว่าราคาชุดนี้ตลาดลอนดอนเนี่ยผลักดันราคาขึ้นไป เดี๋ยวเราจะไปรอจังหวะ sell ในช่วงตลาดอเมริกา แต่ว่ากรณีที่ถ้าเขาเนี่ยยกฐานหรือว่าสร้างแรงซื้อหรือมี demand ความต้องการซื้อเนี่ยผลักดันราคาขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็สามารถที่จะ break ผ่าน high ชุดนี้ไปได้ เดี๋ยวเราหาจังหวะย่อ buy ก็จะปลอดภัยกว่า แต่กรณีที่เขาบอกว่าวิ่งเล่นอยู่ชุดนี้แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นไปปกติแท่งเทียนที่บ่งบอกว่ายังไม่มีแรงซื้อแรงนะ แค่เด้ง rebound จากภาพของ time frame ใหญ่ เราสามารถ พิจารณาหาจุดเด้ง sell ชุดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวอาจจะตีเป็นแนวต้านไว้ให้นะคะ ชุดนี้ถ้าเขาเล่นในช่วงตลาดลอนดอนเลยหรือว่า Pre Market เลยก็พิจารณาเด้ง sell ได้เช่นกันนะคะ ชุดนี้นะ ราคาที่ประมาณ สองสามเก้าสาม อ่ะ สองสามสามเก้าสี่จุดหก นะคะ <laughs> ตัวเลขเยอะเกิน แล้วก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ชีตไส้เทียนนะคะ ราคาชุดนี้ ราคาที่ประมาณ สองสามสี่สามสามจุดหนึ่ง นะคะ กรณีที่ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปชุดนี้เนาะ ยกฐานเนาะ แล้วก็ทำ low ต่ำมีแรง reject ขายอย่างรุนแรง ยังไม่สามารถที่จะผ่านแนวได้ก็มีการต่อสู้กัน สุดท้ายแล้วน้องก็โดนกดราคาลงมา เดี๋ยวเรารับของช่วงนี้ แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวก่อนนะ แล้วเขาเด้งเด้งขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน เกิดสัญญาณการลูดไส้กลับก็พิจารณาหาจุดเด้ง sell ชุดนี้ ถ้าเกิดเขาสร้าง demand มาก็ลองดูว่าเราจะไปเก็บตรงไหนที่ก่อน demand ถ้าเกิดกรณีที่เขายกฐานขึ้นไป แนวรับที่จะเอาไว้เก็บกำไรก็แนวประมาณตรงนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ก่อนที่เราจะหาจุดเข้าเทรดในช่วงแต่ละ session ช่วงแต่ละ timing อย่าลืมเช็คความคุ้มค่าของโซนที่เขาวิ่งเล่นด้วยนะคะว่าแรงที่เขากระทำตรงแนวต่างๆที่เขาผลักดันขึ้นไปเนี่ยเวลาที่เราจะกด sell ลงมาเนี่ยมันคุ้มค่าต่อการเก็บ อาร์ อาร์ ไหม ทุกแผนเนี่ยก็จะมองหาโซนที่เล่น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เป็นต้นไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรากดเทรดเราไม่รู้หรอกว่าเราไป confirm แท่งเทียนกลับตัว confirm การ breakout เราจะได้ราคาที่มันใกล้แนวต้านหรือเปล่า เราจะได้รู้ว่าอ้อราคาที่เรา confirm เนี่ยบางทีเรานับกับแนวต้านมันใกล้กัน ปรากฏว่าเรากดเทรดไปแล้วเนี่ยอาจจะกลายเป็นราคาลอย แล้วราคาเด้ง rebound กลับไปเราก็อาจจะเก็บ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ เป็นการประยุกต์ใช้เทรดยืดหยุ่นตามหน้างานนะคะ แผนเทรดของ ดี อี สี่สิบ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ไว้ที่สองแนวแนวนี้เอาไว้หาจุดเข้าทำกำไรย่อ buy เนาะ เพราะว่าในอดีตเกิดการหลุดแล้วก็ breakout เปิด gap ขึ้นไปเนาะเขาก็มีการ reject เดี๋ยวเขากลับมาทดสอบอีกครั้ง พิจารณาหาจุดเข้าทำกำไรนะคะ ส่วนแนวต้านก็แนวนี้เลยนะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ มาดูกัน เดี๋ยวจะพาตีแนวผ่าน พาตีแนวช่วงตลาดลอนดอนแล้วก็ช่วงอเมริกาด้วย มาไล่กราฟกันก่อนเลยนะคะ ใน time frame week นะคะ week ที่แล้วนะปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะคะ อ้างอิงจากโบกนี้นะคะ โครงสร้างของ time frame week ก็เป็นขาขึ้นเนาะ ส่วน time frame day นะคะ โครงสร้างเป็นขาขึ้นปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวเช่นกัน แต่ว่าเขียวบางทีเนี่ยไม่ได้แปลว่ากด buy นะคะ เราต้องมาไล่ calibrate หาแนวก่อนว่าเขาไปติดในบริเวณนัยยะสำคัญตรงไหน ถ้าตีจุดรองรับราคาใน time frame day ก็ราคานี้เลย สี่ หนึ่ง สี่ แปด หกจุดสาม ซึ่งเขายังวิ่งลงมาไม่ถึงกว้างพอสมควรนะคะ ส่วนใน time frame เอช สี่ มาดูกัน อิทธิพลของ time frame เอช สี่ เนี่ยถ้ามองภาพรวมเนี่ยกราฟเป็นขาขึ้น ทีนี้พอเราเห็นว่าเราไล่กราฟลงมาเนี่ยแสดงว่าหน้าเทรด buy เนี่ยดูท่าทางจะได้เปรียบในวันจันทร์นี้นะคะ จากมุมมองตอนนี้ก่อนนะ เอาช่วงตลาดลอนดอนก่อนแล้วกัน แนวรับสำคัญที่เราจะลงมาเล่นจากการที่ไล่กราฟเมื่อกี้นะคะ ชุดนี้ราคาเนี่ยเขาเกิดพฤติกรรมราคาที่ลงมาแตะขึ้นไม่ทำ low ต่ำเนาะ เดี๋ยวเขากลับลงมาทดสอบอีกครั้งก็พิจารณาหาจุดเข้า buy แต่ถ้าเกิดว่าให้ calibrate ขึ้นไป ยู เอส สามสิบ เนาะ ถ้าตัวไหนมองง่ายกว่านะคะ อย่าง ดี อี สี่สิบ ยู เอส สามสิบ ยู เอส หนึ่งร้อย เราก็สามารถเอาตัวนั้นอ่ะมีมาพิจารณาหาจุดเข้าทำกำไรได้เลยนะ เพราะว่าเราเทรดหลายตัวเนาะ เทรดได้หลายตัว ก็ถ้ารู้พฤติกรรมทั้งสามตัวก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เราจะได้รู้ว่าตัวไหนเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขนะคะ ก็เล่นในชุดนั้นเนาะ อ่า ยู เอส สามสิบ เนาะ ถ้าดูใน time frame เอช หนึ่ง แนวรับแค่จะ calibrate ขึ้นมาเนาะ เพราะว่าอันเนี้ย ราคาตอนที่มันวิ่งช่วงตลาดเปิดเนาะกระโดดลงมาปุ๊บแล้วก็กระโดดกลับขึ้นไปนะคะ ชุดนี้แนวรับในอดีตเนี่ยที่เขาพยายาม reject เอาไว้แล้วก็หลุดนะคะ แล้วสุดท้ายแท่งเทียนหรือโครงสร้างราคาตรงนี้มันวิ่งขึ้นไป อันนี้หลุดหลอกแล้วก็มายืน ชุดนี้จะเป็นแนวที่เอาไว้หาจุดเข้า buy ในช่วงตลาดลอนดอน ส่วนตลาดอเมริกา ถ้าเกิดว่าน้องวิ่งขึ้นไปยกฐานไปเรื่อยๆ จนทำลายแนวต้านก่อนหน้าได้ก็อาจจะเล่นเป็นการย่อ buy แต่ว่าถ้าเขาวิ่งขึ้นไปจ่อรอแบบแอบรอเนียนๆอ่ะแบบเฮ้ยรอทุบช่วงตลาดอเมริกาประมาณนี้หรืออาจจะรอ breakout เวลาเขาสร้างกรอบการพักตัวมันจะหาแนวเล่นง่ายนะคะ แนวต้านที่เราจะเอาไว้รอเด้ง sell ก็ชุดนี้เลยที่ราคาเคยทำพฤติกรรมราคาการ reject เอาไว้นะคะทุกคนก็เรา buy ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็พิจารณาหาจุดเด้ง sell แต่ว่าสังเกตดีๆไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุดตรงนี้แล้วขึ้นไปตรงนี้มันเหมือนจะเป็นตัว W ขึ้นย่อ แต่ถ้าเกิดว่าเขาสร้าง demand หรือความต้องการซื้อ breakout ยืนเหนือเราจะเล่นเป็น buy breakout แทนก็ชุดเนี้ยจากแนวรับจากแนวต้านเนี่ยก็จะกลายเป็นแนวรับ แต่กรณีที่ราคาวิ่งขึ้นไปจ่อนะ แล้วมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนใน time frame เอช หนึ่ง ลงไป ชุดนี้จะเอาไว้เด้ง sell นะคะ ก็ ยู เอส สามสิบ นะให้ไว้ที่ สอง แผนนะ แผนนี้เป็นแผน buy ส่วนแผนนี้แผน sell นะคะ แต่ว่าเวลาตีแผนวิเคราะห์กราฟแต่ละช่วง session อะ อาจจะตีแนวใช่ไหม ในชุดนั้นนะไม่ว่าจะเทรดแพ้หรือชนะแล้วจะลบแนวแล้วก็ตีใหม่แล้วก็ไปจอแล้วก็ไปดูช่วงอา session อื่นๆ ที่เราจะหาจุดเข้าเทรดเพราะว่าโครงสร้างมันอาจจะเปลี่ยนได้เนาะโครงสร้างเปลี่ยน price action เปลี่ยนเราอย่าลืมเปลี่ยนตามกราฟนะ แต่ว่าใน timing ของการเทรดแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็อาจจะไปเทรดช่วง pre market หกโมงทุ่มหนึ่งก็ลองดูว่าแท่งเทียนหรือว่าโครงสร้างราคามันวิ่งไปถึงณจุดไหนมันทำลายแนวนั้นๆได้ไหมก็สามารถที่จะเอามุมมองของการวิเคราะห์กราฟของแอดไปประยุกต์ใช้เทรดทำกำไรได้เลยนะคะสำหรับใครที่มี checklist อยู่แล้วก็น่าจะพอมองออกว่าการตีแนวตามเงื่อนไข checklist ประมาณไหนนะสำหรับใครที่ยังไม่มี checklist แต่ว่าสามารถที่จะตีแนวรับแนวต้านหรือหาจุดเข้าทำกำไรก็ลองประยุกต์ใช้อ่านโครงสร้างราคาดูภาพรวมกว้างๆก่อนว่าราคามีโอกาสที่จะเล่นหน้าไหนได้เปรียบกว่า แต่ก็อย่าลืมเลือกดูนะคะว่าตัวไหนหน้าเทรดสวยกว่าเราก็งัดชุดนั้นเลยนะคะ ส่วน NASDAQ หนึ่งร้อย มากันที่ Time Frame Week Time Frame Week ก่อน อ่า Time Frame Week เนี่ยก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีเขียวแต่ว่าเป็นเขียวแนวต้านเนาะก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าวันศุกร์เนี่ยเขาจะทำ new high ได้ไหมสุดท้ายแล้วไม่ทำนะคะ เขาก็มีการไป reject แนวต้านสำคัญเนาะที่ราคาเนี่ย reject เอาไว้หลายรอบในอดีตเนี่ยส่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าลูกพี่ reject แล้วนะ ยังไม่ผ่านเดี๋ยวลูกน้องเนี่ยทุบลงมาใหม่ ปรากฏว่าแท่งเทียนใน time frame เอช หนึ่ง เนาะเพราะว่าช่วงนั้นมันวิ่งเร็วทางใน time frame เอช หนึ่ง เนี่ยชัดเลยเกิดแท่งเทียนพฤติกรรมราคาที่บอกว่าอ่าเป็น doji ที่บอกว่าแท่งก่อนหน้าน่าจะเป็นแท่งกลับตัวก็ไม่ผ่าน ถ้าใครเล่นจังหวะรอช่วงกราฟจบเนาะกราฟจบแท่งเทียนของ time frame เอช หนึ่ง ในช่วงสามทุ่มก็จะน่าจะได้แผน sell มา ถ้าอ่านเงื่อนไขตาม checklist เนาะหรือว่าเล่นตามแนวต้านที่มันเข้าเงื่อนไข ก็สามารถพิจารณาชุดนี้ได้ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้ NASDAQ เนี่ยเราจะเล่นอะไรดีนะคะ ถ้ามองย้อนกลับไปถึง time frame week ใหม่แล้วกัน อ่านโครงสร้างใหม่นะคะ time frame week เนี่ยกราฟเป็นขาขึ้นเนาะ ส่วน day ดู day กัน day เนี่ยปิดเขียวนะ อย่างที่บอกว่าเขียวบางทีไม่ได้แปลว่ากด buy นะคะ day เนี่ยเป็นขาขึ้นอ่ะ time frame เอช สี่ มาดูซิ time frame เอช สี่ ภาพกว้างเป็นขาขึ้น ทีนี้ขาขึ้นแสดงว่าเราจะ buy ใช่ไหม ได้ค่ะ เราจะ buy ได้ ชุดนี้มันจะมาแล้ว มันมันมาแล้วแหละ ชุดนี้น่ะ แนวนี้เหนียวมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพิจารณาหาจุดเข้า buy ส่วนแนวต้านที่เราจะรอเด้ง sell กรณีที่น้องทำราคาไว้ในอดีต ขอตีเป็นแนว เอช สี่ แล้วกัน เพราะว่า time frame เอช สี่ เนี่ยเหมือนจะสวยกว่าแนวนี้ เดี๋ยวไว้หาจุดเด้ง sell กรอบโซนสะสมถ้ามันใกล้กันเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวัดระยะดูแล้วความคุ้มค่ามันไม่คุ้ม ก็อาจจะยังไม่เล่นแต่ทีนี้วัดจากรับไปต้านนะคะ จากราคาบนแล้วกัน ชุดนี้เลยประมาณสักเกือบ สามพัน จุดเนี่ยพอได้อยู่ buy ขึ้นไปแล้วก็ตบ sell ลงมา จะเล่น sell ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขตรงนี้นะ แล้วแต่ถ้าราคาวิ่งขึ้นไปไปหาชุดแนวชุดนี้ แล้วไม่สามารถที่จะเบรกผ่านนะคะ ก็พิจารณาเด้ง sell ลงมาได้ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะมันอยู่ที่ว่าเราโฟกัสหน้าจอกี่โมงนะคะ ตอนนี้แอดวิเคราะห์กราฟในช่วง สิบเอ็ดโมงห้าสิบสองนาที ปรากฏว่าราคาเนี่ยเขาก็มีการมา reject ตรงนี้นะ ก็เลยมองว่า calibrate มาจากภาพใหญ่เนาะ มันเป็นแนวรับก็พิจารณาหาจุดเข้า buy แต่ให้อีกมุมมองหนึ่งนะ โครงสร้างทุกตัวถ้าอยู่ดีๆว่า เอ้ย ราคาบอกว่าลูกพี่ลงดีกว่า ปิดแดงเลยดีกว่ากลืนกินแล้วก็กลับหน้าเล่น ไอ้ชุดที่เราจะมองหน้า buy ตรงนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่าหน้าเทรดที่เราจะ buy ก็เด้ง sell ถ้ามองดีๆนะ ถ้าจับแค่แนวชุดนี้นะคะ ถ้าตีเป็นแนวรูปแบบ chart pattern หรือว่าตีเส้น เส้นกดลงมาตรงนี้จะเห็นว่าเห็นไหมคะ เขาเนี่ยเหมือนจะสร้างรูปแบบเอ่อ price action เนาะ เกิดการ break reject ทำ low ต่ำแล้วก็ retest เพียงแต่ว่าจังหวะเด้ง rebound บางทีเขาหลุดแล้วขึ้นมายืนเหนือ แล้วมีแท่งเทียนกลับตัวก็อาจจะ buy ขึ้นมานะคะ อย่างที่แอดบอกก็คือ buy ขึ้นไปแล้วก็ไป sell ข้างบน NASDAQ แผนก็ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าหลุดเลยก็ตีแนว calibrate ใหม่ก็แนวที่ตีเป็นแนวรับก็จะกลายเป็นแนวต้าน จุดนี้เดี๋ยวหาจังหวะเข้า buy ขึ้นไป แล้วก็แนวต้านเดี๋ยวรอเด้ง sell นะคะ ราคาวิ่งเข้าโซนของเราเมื่อไหร่นะคะ สมมติยกฐานขึ้นไปก็รอดูว่าเสียเทรนไหมก็ sell แล้วเราก็ดูว่าแนวรับที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยตรงไหนที่เราจะเป็นจุดออกในการทำกำไร เวลาที่เราเล่นจริงๆ เรา calibrate ไปถึงภาพเล็กเราจะรู้เลยว่าเก็บสั้นๆ มองความคุ้มค่าบางทีมันได้ สอง อาร์ อาร์ ด้วยนะ เพราะว่าถ้ามองจากภาพกว้างๆ ถ้าวัดระยะตรงนี้เนาะ ถ้าเราแบบอ่านแท่งเทียนใหญ่ๆ บางทีไปเข้าด้วยแท่งใหญ่เกินไป นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นการที่ต้องตั้ง stop loss สั้นอาจจะไม่ถึง สอง อาร์ แต่เราตีแนวจากภาพใหญ่แล้วก็ไป calibrate เล่นภาพเล็ก เราก็จะได้ราคาที่สวยสามารถรีด อาร์ อาร์ ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็แผนเทรดของดัชนีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ